สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย สวัสดีครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา ห้าโมงห้าสิบห้า นาทีก่อนเคารพธงชาติ พบกับแคนครับในรายการนอกรอบ รายการสาระบันเทิงอารมณ์ดีที่จะพาคุณผู้ชมไปนอกรอบจนได้เรื่องครับ เพลงกลัวความห่างไกลนะครับ อีกหนึ่งเพลงสุดพิเศษจากอัลบั้มโดมดรีมของโดมเดอะสตาร์นะครับ ซึ่งได้แก้มวิชญานีมาร่วม featuring ด้วย ซึ่งที่ผ่านมาครับทั้งคู่ไม่เคยทำให้แฟนเพลงผิดหวังเลยสักครั้ง และครั้งนี้ครับรับรองว่าเพราะเป็นสองเท่าแน่นอน ช่วงหน้ากลับมานอกรอบกันครับ
โปรดเธอนะเธอช่วยยืนยันให้ฟัง
อยากจะมีสักเพลงหนึ่งที่มีโอกาสได้แบบร่วมร้องกับกับใครก็ได้ในอัลบั้ม
ไม่มีใครและฉันรู้สึกไปเอง
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ยังอยู่กับแคนในรายการนอกรอบครับ หลังจากที่โดมเดอะสตาร์นะครับปล่อยเพลงเพราะๆในอัลบั้มโดมดรีมออกมาสะกดใจทุกคนไปแล้ว ล่าสุดครับโดมก็ปล่อยซิงเกิลใหม่ที่มีชื่อว่ากลัวความห่างไกล ซึ่งเพลงนี้ครับมีพี่แก้มวิชญานีมาร่วม featuring ด้วย เมื่อนักร้องเสียงดีต้องมาเจอกับนักร้องเสียงทรงพลัง เพลงนี้จะเพราะขนาดไหน วันนี้ครับพี่เดียลิลลี่แมคกราฟจะพาเราไปนอกรอบกับโดมและแก้มกันครับ
โดมดรีมผลงานเพลงอัลบั้มแรกในชีวิตของโดมจารุวัฒน์ที่เจ้าตัวสนุกกับการสร้างสรรค์ผลงานที่สะท้อนความเป็นตัวเองออกมาให้มากที่สุด และหนึ่งในไอเดียนั้นก็คือการอยากได้ศิลปินสักคนมาร่วม featuring ด้วยค่ะ
ก็ตั้งแต่คุยคอนเซปต์ในอัลบั้มนะครับ แล้วก็คุยเรื่องเพลงกันกับพี่ๆโปรดิวเซอร์ในที่ประชุมก็ผมเป็นคนเสนอไปเลยว่าอยากจะมีสักเพลงหนึ่งที่มีโอกาสได้แบบร่วมร้องกับกับใครก็ได้ในอัลบั้ม
แล้วเขาเขาก็เสนอมาหลายๆคน แล้วก็คนหนึ่งก็คือแก้ม ซึ่งเออพอพี่ได้ฟังแล้วพี่ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมาว่าเฮ้ยเออจริงๆเห็นเขาประกวดเดอะสตาร์กันมาทั้งทั้งสองคนนะครับแล้วเห็นการร้องของเขาเลยคิดว่าถ้าเขามีเพลงร่วมกันนี่มันคงจะต้องดีมากๆเลย
ตอนครั้งแรกที่รู้ว่าได้พี่แก้มมาร้องก็ดีใจครับดีใจมาก เพราะว่าเอ่อเราก็เคยร่วมงานกับพี่แก้มมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วพี่แก้มเป็นคนน่ารักเป็นคนเก่งเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันจะมันจะกลายเป็นการทำงานที่เรารู้สึกว่าอยากทำมาก
มาร้องด้วยกันเนี่ยหลายๆคนจะคิดว่ามันต้องมันมันต้องยากเอ่อการที่พ่นไฟใส่กันอย่างเดียวมันก็คือเออโอเคนักร้องเก่งแล้วไง ผมเลยคิดว่ามันน่าจะเป็นเพลงที่ง่ายๆ คนฟังฟังแล้วรู้สึกเฮ้ยเขาอินนะมันเพราะมันเพราะจังเลย แต่ว่าสองคนนี้ก็ยังคงร้องเก่งอยู่ มันก็เลยเกิดเป็นเพลงกลัวความห่างไกลขึ้นมา
โปรดเธอนะเธอช่วยยืนยันให้ฟังสักหน่อย ได้ไหม
บอกกับฉันว่าไม่มีใคร และฉันรู้สึกไปเอง
คือวันที่ฟังเสียงของผมพี่แก้มครั้งแรกในเพลงนี้เนี่ยคือผมอยู่ที่บ้านอยู่ที่ภูเก็ตคือกลับไปงานพอดีแล้วก็อยู่ก็มีเมลส่งเข้ามาผมก็เปิดดูแล้วก็ให้ที่บ้านฟังพร้อมกันทั้งบ้านเลยโหเขาก็ดีใจเราก็ดีใจเพราะว่ามันเป็นเพลงที่ตอนอัดผมมีความสุขมากแต่พอยิ่งตอนฟังยิ่งมีความสุขมากขึ้นไปอีกเพราะว่ามันเพราะมากจริงๆครับ
โปรดเธอนะช่วยพูดให้ฟังว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรง
เธอยังคงมีฉันอยู่
ไม่ว่าไกลกันเท่าไร ก็ตาม
เพลงนี้เป็นเพลงที่อยากให้ทุกคนได้ร้องตามไปด้วยกันได้นะครับแล้วก็มีความสุขไปด้วยกันกับเพลงหวานๆซึ้งๆเพลงนี้กลัวความห่างไกลนะครับรวมไปถึง เอ็ม วี ด้วยอีกไม่นานก็จะได้ดูกันแล้วซึ่ง เอ็ม วี เพลงนี้ก็มีพี่อเล็กธีรเดชนะครับแล้วก็พี่ยิปซีนะครับมาร่วมเล่นเป็นพระเอกใน เอ็ม วี ให้ด้วยครับผมรับรองว่าหวานซึ้งรับวันวาเลนไทน์แน่นอนครับ
เพลงกลัวความห่างไกลใช้เป็นสื่อแทนใจของคนที่ไกลกันได้ดีจริงๆครับและสำหรับละครเวทีเรื่องลำซิ่งซิงเกอร์นะฮะเหลือแค่รอบวันที่เก้าและวันที่สิบกุมภาพันธ์นี้เท่านั้นรีบหน่อยนะครับช้าหมดอดหาไม่รู้ด้วยสำหรับวันนี้ครับเวลาของรายการนอกรอบหมดแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ